น่นถึงจะอร่อยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ใบตองคือใบตองยาวไงเราก็จะห่อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆใส่ถั่วดำนะคะใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยเนาะข้างในจะเป็นกล้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นห่อคนละแบบกันนะคะเนี่ยเพื่อนเนี่ย ใส่ถั่วดำแล้วก็ไส้กล้วยนะคะทุกคน ไส้กล้วย เนี่ยอร่อยนะคะมาชิมดูเพื่อน นี่ห่อสวยๆนะพี่พรห่อเองนะคะเพื่อนไม่ใช่มีคนอื่นห่อเนาะ เราจะมาลุ้นด้วยกันว่าจะเป็นไม่หมดนะคะ นี่คือห่อสั้นนะคะห่อสวยๆสั้นๆป้อมๆเหมือนพิมพ์นี่แหละแต่นี่จะเป็นห่อยาวๆเล็กๆยาวๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะคะเพื่อนเนี่ย ใส่ถั่วดำแล้วก็ไส้กล้วยนะคะทุกคน ไส้กล้วย เนี่ยอร่อยนะคะมาชิมดูค่ะเพื่อนเนี่ย ใส่ถั่วดำแล้วก็ไส้กล้วยนะคะทุกคน ไส้กล้วย เนี่ยอร่อยนะคะมาชิมดูคุณ ใส่ถั่วดำนะคะใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยเนาะข้างในจะเป็นกล้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นห่อคนละแบบกันนะคะเนี่ยเพื่อนเนี่ย ใส่ถั่วดำแล้วก็ไส้กล้วยนะคะทุกคน ไส้กล้วย เนี่ยอร่อยนะคะมาชิมดูคุณ ใส่ถั่วดำนะคะใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยเนาะข้างในจะเป็นกล้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นห่อคนละแบบกันนะคะเนี่ย เพื่อน นี่ห่อสวยๆนะพี่พรห่อเองนะคะเพื่อนไม่ใช่มีคนอื่นห่อเนาะ เราจะมาลุ้นด้วยกันว่าจะเป็นจะสวยป้อมๆนะคะ ตัวนี้ก็จะสวยแบบยาวๆหน่อยถ้าเปรียบเป็นคนก็คนยาวขาวดีสวยดีแล้วค่ะเนาะนี่ก็จะอ้วนสั้นป้อมๆเหมือนดูข้าวต้มผัดของเรานะเพื่อนๆบ้านพิมจะเรียกข้าวต้มผัดพิมจะห่อสองแบบเนาะแบบนี้จะเป็นแบบยาวนะคะเพื่อน นี่สามห่อพิมจะกินหมดไหมเพื่อน ใส่ถั่วดำนะคะใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยเนาะข้างในจะเป็นกล้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นห่อคนละแบบกันนะคะเนี่ย เราไม่หมดนะคะ นี่คือห่อสั้นนะคะห่อสวยๆสั้นๆป้อมๆเหมือนพิมพ์นี่แหละแต่นี่จะเป็นห่อยาวๆเล็กๆยาวๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะคะนี่จะแกะตัวยาวนะคะเพื่อน นี่ใบตองยาวมันก็จะห่อยาว แต่เวลาเราห่อเนี่ยเราจะพันให้แน่นนะคะ ต้องพันให้แน่น ใส่ถั่วดำนะคะใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยเนาะข้างในจะเป็นกล้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นห่อคนละแบบกันนะคะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ห่ออย่างเดียวกันแต่ว่าห่อคนละแบบเนาะ ก็จะสวยคนละแบบนะคะทุกคน เนี่ย ตัวนี้ก็พิมพ์นี่แหละเนี่ยตัวนี้ ข้าวต้มเนี่ย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป อร่อยมากเพื่อนๆมันนะคะเพื่อนมัน คือหวานน้อยนะคะ แต่มันกะทิเยอะนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เพื่อน นี่ห่อสวยๆนะพี่พรห่อเองนะคะ เพื่อนไม่ใช่มีคนอื่นห่อเนาะ เราจะมาลุ้นด้วยกันว่าจะเป็น อร่อยมากเพื่อนๆมันนะคะเพื่อนมัน คือหวานน้อยนะคะ แต่มันกะทิเยอะนะคะ อันนี้ ใส่ถั่วดำนะคะ ใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยเนาะข้างในจะเป็นกล้วยนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นห่อคนละแบบกันนะคะ เนี่ย เพื่อน นี่ห่อสวยๆนะพี่พรห่อเองนะคะ เพื่อนไม่ใช่มีคนอื่นห่อเนาะ เราจะมาลุ้นด้วยกันว่าจะเป็นพิมพ์นี่แหละเนี่ยตัวนี้ ข้าวต้มเนี่ย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ใส่ถั่วดำนะคะ ใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยเนาะข้างในจะเป็นกล้วยนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นห่อคนละแบบกันนะคะ เนี่ย อร่อยมากเพื่อนๆมันนะคะเพื่อนมัน คือหวานน้อยนะคะ แต่มันกะทิเยอะนะคะ ไอ้เพื่อนเนี่ย พี่ใส่ถั่วดำแล้วก็ไส้กล้วยนะคะ ทุกคน ไส้กล้วย เนี่ย อร่อยนะคะมาชิมดูก็จะสวยป้อมๆนะคะ ตัวนี้ก็จะสวยแบบยาวๆหน่อย ถ้าเปรียบเป็นคนก็คนยาวขาวดีสวยดีแล้วค่ะเนาะ นี่ก็จะอ้วนสั้นป้อมๆเหมือนกัน อร่อยมากเพื่อนๆมันนะคะเพื่อนมัน คือหวานน้อยนะคะ แต่มันกะทิเยอะนะคะ อันนี้จะแกะตัวยาวนะคะเพื่อน นี่ใบตองยาวมันก็จะห่อยาว แต่เวลาเราห่อเนี่ยเราจะพันให้แน่นนะคะ ต้องพันให้แน่น จะน่ากินหรือเปล่าเนาะคะเนาะ เนี่ยเราก็จะม้วนออกมาจากตรงนี้เนาะค่ะเพื่อน มันก็จะพับเข้าไว้เนาะเนี่ยค่ะ เพื่อน นี่ห่อสวยๆนะพี่พรห่อเองนะคะ เพื่อนไม่ใช่มีคนอื่นห่อเนาะ เราจะมาลุ้นด้วยกันว่าจะเป็น ก็จะแบบนี้นะคะ ที่ใบตองยาวนะเพื่อนเนาะนี่จะแกะตัวยาวนะเพื่อน นี่ใบตองยาวมันก็จะห่อยาว แต่เวลาเราห่อเนี่ยเราจะพันให้แน่นนะคะ ต้องพันให้แน่นนี่จะแกะตัวยาวนะเพื่อน นี่ใบตองยาวมันก็จะห่อยาว แต่เวลาเราห่อเนี่ยเราจะพันให้แน่นนะคะ ต้องพันให้แน่นขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ใส่ถั่วดำนะคะ ใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยเนาะข้างในจะเป็นกล้วยนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นห่อคนละแบบกันนะคะ เนี่ย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ดูข้าวต้มผัดของเรานะเพื่อนๆ บ้านพิมจะเรียกข้าวต้มผัดพิมจะห่อสองแบบเนาะแบบนี้จะเป็นแบบยาวนะคะเพื่อน นี่สามห่อพิมจะกินหมดไหมเพื่อนแน่นถึงจะอร่อยเนาะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ใบตองคือใบตองยาวไงเราก็จะห่อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนเราไม่หมดนะคะ นี่คือห่อสั้นนะคะห่อสวยๆสั้นๆป้อมๆเหมือนพิมพ์นี่แหละแต่นี่จะเป็นห่อยาวๆเล็กๆยาวๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะคะนี่จะแกะตัวยาวนะคะเพื่อน นี่ใบตองยาวมันก็จะห่อยาว แต่เวลาเราห่อเนี่ยเราจะพันให้แน่นนะคะ ต้องพันให้แน่นเห็นไหม เนี่ย ห่ออย่างเดียวกันแต่ว่าห่อคนละแบบเนาะ ก็จะสวยคนละแบบนะคะ ทุกคน เนี่ย ตัวนี้ก็เพื่อนเนี่ย พิมใส่ถั่วดำแล้วก็ไส้กล้วยนะคะ ทุกคน ไส้กล้วย เนี่ยอร่อยนะคะมาชิมดูคุณ ใส่ถั่วดำนะคะ ใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยเนาะข้างในจะเป็นกล้วยนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นห่อคนละแบบกันนะคะ เนี่ย ดูข้าวต้มผัดของเรานะเพื่อนๆ บ้านพิมจะเรียกข้าวต้มผัดพิมจะห่อสองแบบเนาะแบบนี้จะเป็นแบบยาวนะคะเพื่อน นี่สามห่อพิมจะกินหมดไหมเพื่อน ใส่ถั่วดำนะคะ ใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยเนาะข้างในจะเป็นกล้วยนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นห่อคนละแบบกันนะคะ เนี่ย แน่นถึงจะอร่อยเนาะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ใบตองคือใบตองยาวไงเราก็จะห่อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนนี่จะแกะตัวยาวนะคะเพื่อน นี่ใบตองยาวมันก็จะห่อยาว แต่เวลาเราห่อเนี่ยเราจะพันให้แน่นนะคะ ต้องพันให้แน่น อร่อยมากเพื่อนๆมันนะคะเพื่อนมัน คือหวานน้อยนะคะ แต่มันกะทิเยอะนะคะ อันนี้ ก็จะแบบนี้นะคะ ที่ใบตองยาวนะเพื่อนเนาะดูข้าวต้มผัดของเรานะเพื่อนๆบ้านพิมจะเรียกข้าวต้มผัดพิมจะห่อสองแบบเนาะแบบนี้จะเป็นแบบยาวนะคะเพื่อน นี่สามห่อพิมจะกินหมดไหมเพื่อนๆก็จะแบบนี้นะคะ ที่ใบตองยาวนะเพื่อนเนาะเพื่อน นี่ห่อสวยๆนะพี่พรห่อเองนะคะเพื่อนไม่ใช่มีคนอื่นห่อเนาะ เราจะมาลุ้นด้วยกันว่าจะเป็น เนี่ยพิมก็จะกินสองห่อที่พิมพ์ไข่เนี่ยค่ะเพื่อน น่ากินไหมคะทุกคน นี่น่ากินไหมคะ นี่ข้าวต้มผัดนะคะ แน่นถึงจะอร่อยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ใบตองคือใบตองยาวไง เราก็จะห่อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จะน่ากินหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเราก็จะม้วนออกมาจากตรงนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ มันก็จะพับเข้าไว้เนาะ เนี่ยค่ะ นี่จะแกะตัวยาวนะคะเพื่อน นี่ใบตองยาวมันก็จะห่อยาว แต่เวลาเราห่อเนี่ยเราจะพันให้แน่นนะคะ ต้องพันให้แน่น อร่อยมากเพื่อนๆ มันนะคะเพื่อน มัน คือหวานน้อยนะคะ แต่มันกะทิเยอะนะคะ อันนี้ใส่ถั่วดำนะคะ ใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยเนาะ ข้างในจะเป็นกล้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นห่อคนละแบบกันนะคะเนี่ย เพื่อนๆ นี่ห่อสวยๆนะ พี่พรห่อเองนะคะเพื่อน ไม่ใช่มีคนอื่นห่อเนาะ เราจะมาลุ้นด้วยกันว่าจะเป็นเพื่อนๆ นี่ห่อสวยๆนะ พี่พรห่อ